ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้ Spooky Season ในแพ็กเทศกาลฮาโลวีนก่อนที่จะถึง สาม พฤศจิกายน อย่างเช่น ถ้าใครกำลังอยู่บ้านเพื่อป้องกันแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทีมงานได้นำเสนอหน้ากากและสแตนซิลเป็นการออกแบบ ดี ไอ วาย ที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี เพื่อความสนุกให้กับทั้งครอบครัวที่บ้าน รวมถึงสินค้าใหม่ Marketplace เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน หรือในแพ็คของเกมอย่างเช่น Minecraft Dungeon วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน และ Minecraft Earth ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ minecraft ดอท เน็ต นะครับ คอนเซปต์ภายในคลิปวิดีโอนี้เพื่อต้อนรับเทศกาลวันฮาโลวีน โดยผมจะมารีวิว map นั่นก็คือ Spooky Hunt นั่นเอง ถ้าเกิดว่าภายในคลิปนี้ผมอาจจะพูดเสียงเบาไปบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูภาย map นี้กันเลยนะครับ ว่าวิธีการเล่นจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม มาดูในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีคำอธิบายหรือว่ากฎอะไรต่างๆนะครับ มีเครดิตผู้สร้างด้วยตามนี้นะครับ ในส่วนกฎต่างๆมี สาม ข้อนะครับผม ข้อแรกนะครับจะเป็นต้องอ่านบทสรุปความของ map นี้ด้วยนะครับผม กฎที่สองนะครับผมเขาบอกว่าให้ทำการเปิดแสงสว่างหน้าจอของเกม Minecraft ด้วยนะครับ กฎที่สามนะครับว่าห้ามใส่ shader เด็ดขาดหรือว่าใส่แสงเงาด้วยนะครับ มาดูในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี game mode ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับง่าย ultra hard หรือว่ายากสุดยาก มันก็จะมีผลต่อชีวิตด้วยนั่นเองนะครับผมเท่าที่สังเกตนะ ตอนนี้ผมมีสามชีวิตนะครับ โอเค โดยผมจะเลือกเป็น normal มาเริ่มกันเลย ปุ่ม start จะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถกดเข้าไปเล่นได้ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ที่มืดอยู่ โอเค โดยเป็นเหยียบจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เตรียมเสบียงอยู่ในกล่องนะครับผม ก็จะมีอยู่ดังนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบ แล้วก็ redstone torch กับสมุดหนังสือนะครับผมหรือว่าบทความ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Dimension Puller เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดดูกันก่อนนะครับผม เท่าที่ผมรู้นะครับว่าโดย Dimension Puller นะครับผมสามารถเอาไปใส่ใน Grinding Obsidian ได้นั่นเอง โดยจะทำอย่างนั้นได้นะครับ โดยจะมีภารกิจให้เราไปตามหาคันโยกทั้งสามห้องนั่นเองนะครับผม ซึ่งภายในแบบนี้นะครับ โดยเราจะต้องไปทำภารกิจล่าผีนั่นเองนะครับผมเพื่อสังหารนะ เมื่อรู้เรื่องแล้วนะครับผมก็สามารถเดินทางออกไปได้ โอเค ก็จะมีบทข้อความจากที่เขาว่านะครับผม โอเค บ้านหลังนี้นะครับผมก็สามารถเข้าเปิดประตูได้ ปึ๊บ Spooky House มาแล้ว โอเค ก็จะมืดนะครับผม โอเค โดยผมจะเริ่มไปจากด้านไหนดี ส่วนตรงนี้จะเป็นโกนะครับผม อย่างที่ผมว่านะครับว่าต้องหาคันโยกมาทั้งสามอันให้ได้ ในส่วนแป้นเหยียบนะครับ ห้ามเหยียบเด็ดขาดนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้ว พวกผีอาจจะได้ยินที่เรากำลังจะเดินทางอยู่นะครับผม เป็นกับดักของผีนั่นเองนะครับ โอเค โดยเราจะต้องค่อยๆเข้าไป ผมก็เสียวๆตรงแป้นเหยียบอยู่นะ <laughs> ความมันจะ jump scare อะไรงี้ โอเคสาวอีฟอเจอแล้วคันโยกนี่ไง โอเค เปิดได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ออกไป อืม โอเค ทีนี้จะไปทางไหนต่อ โอเค อันนี้น่าจะเป็นห้องอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ เจอแล้วนะครับคันโยก โอเค อันที่สอง โอเค ตอนนี้ผมออกมาแล้วนะ หลังจากที่ผมมาตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะมาไปในทางนี้กันก่อนเลยนะครับผม โอโอเค รู้สึกว่าผมจะมาห้องอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะหรือ โอเค มาอีกห้องหนึ่งแล้ว มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ สำรวจห้องไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอคันโยก โอเค ในส่วนห้องตรงนี้น่าจะมีฟางนะ ส่วนห้องนี้คืออะไร เดี๋ยว <laughs> ไม่น่าไว้ใจห้องนี้ โอ้โอเค รู้สึกว่าจะมาอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ นั่นน่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าวันนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน อืม ไม่น่าจะมีอะไร โอเค สรุปไม่มีอะไรนะครับ อืม ตันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคันโยกแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอทำเสียงไว้ก่อน โอเค โยกดูนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ ทั้งสามอย่างในการเปิดคันโยก เดี๋ยวจะมาเปิดดูในกล่องจะมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าให้กลับไปที่ห้องจุดเริ่มต้นนะครับ โอเค เจอทางออกแล้ว หลังจากกรงที่โดนปิดนะครับ ก็จะถูกเปิดไปแล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็สามารถเข้าไปได้ ก็อย่างที่บอกนะครับผมเอา Dimension Folder เอาไปใส่ใน Cleaning Obsidian อืม เขาน่าจะบอกว่าดีนะครับ แต่ว่าเราต้องไปสำรวจห้องกันอีกครั้งเพื่อค้นหาข้อมูลอะไรบางอย่าง โอเคนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจห้องดูกันอีกครั้งนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะให้หาข้อมูลอะไร โอเค ดูเหมือนว่าภายในห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ มาดูห้องที่สอง อ๋อ ส่วนนี้คือประตูนะครับผม ห้ามเปิดเด็ดขาดนะครับ ไม่น่าไว้ใจนะ อาจจะเจอพวกผีก็ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้กลับไปที่เอ่อจุดเริ่มต้นหรือเปล่า มีสัญญาณเตือนภัยด้วยนะครับตะกี้ <laughs> เขาน่าจะบอกอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยว โอเค ตอนนี้กลับมาที่เดิมแล้ว รู้สึกเขาจะบอกอะไรหรือเปล่า อืม หืม อันนี้อะไร เขาบอกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ ให้กลับไปตรวจห้องอีกครั้งเพื่อค้นหาข้อมูลอีก แล้วสัญญาณเตือนตะกี้นี่มันคืออะไรอ่ะ ยังไงกันแน่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น อ๋อ สปุกกี้ โอเค พวกผี อืม จัดการเรียบร้อย ให้ออกจากประตู โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่าภารกิจน่าจะสำเร็จแล้วนะครับ โอเค ประตูอยู่ตรงนี้ โอ้โห ภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ในตอนนี้ แถมยังได้หัว skeleton มาด้วย <laughs> และนี่ก็คือโครงสร้างของ map ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็จะมี command block อะไรต่างๆ โอเค ผลสรุปแล้วว่าสำหรับ map Spooky Hunt ก็จะมีประมาณเท่านี้นั่นเองครับ ไหนๆก็ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันฮาโลวีน ตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะครับผม ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางปลอดภัยกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถส่งความคิดเห็นกันมาได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย มาดูรอบที่สองในการเล่น ครั้งนี้จะมาลองดูภายในห้องที่ยังไม่เคยไป ว่ามันจะมีผลเกิดขึ้นยังไง อุ้ยตกใจไฟกระพริบ ปากทอดเอาไว้ก่อนก็ได้ มันก็ช่างเสียว เสียวเหลือเกิน มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม มันก็ไม่มีนะ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวนะ เผลอเหยียบไปโอ้ย สะดุ้ง สะดุ้ง